ก็คือจริงๆแอนกับนัทก็รู้จักกันมาตั้งแต่ 13-14 ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกันเรื่อยมาแบบว่า ช่วงหนึ่งที่ทำงานด้วยกันแล้วก็แยกกันไปเป็นนักร้องเราเป็นนักแสดงแล้วหลังจากนั้นก็คือมีเรียแต่งงานอะไรเงี้ยเราก็ยังทำงานของเราไปอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันไปใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ความเป็นเพื่อนเรามันก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะจนมาวันนี้เมื่อถึงเวลาที่เพื่อนแบบอย่างที่บอกอะค่ะเพื่อนก็เสียคุณแม่ไปแล้วก็คุณพ่อก็เสียไปนานมากแล้วก็ตอนนี้มีเรียก็เหลือแต่อ้ำอธิชาติและญาติญาติเพราะฉะนั้นเราเป็นเพื่อนเขาเราก็ควรจะดูแลกันต่อไปแค่นั้นเองในความรู้สึกเราเราก็แค่อยากให้กำลังใจเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้กำลังใจ พี่นัทเป็นไงบ้าง
คือจริงๆนัทเข้มแข็งมากนะคะแล้วก็เขาโชคดีที่ว่าเขามีเวลาในการปรับตัวเพราะว่าคุณแม่ก็เหมือนนอนป่วยมานานมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูแลแม่เขาอย่างดีที่สุดทุกวันเพราะฉะนั้นในวันที่ แม่เขาจากไปเนี่ยเขาไม่ติดค้างอะไรในใจเหมือนเขาถือว่าเขาทำหน้าที่ของคนเป็นลูกได้ดีมากๆเราก็เห็นถึงความปล่อยวางของเขาอะค่ะค่ะก็คิดว่าเพื่อนคงอาจจะเสียใจแหละแต่ว่าเขาตั้งรับได้อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราพูดคุยกับ
มีให้กำลังใจพี่นัทอยู่
ก็ให้กำลังใจแต่จริงๆอย่างที่บอกแอนเป็นคนไม่แบบเอ้ยเธอสู้ๆนะเธอคือคำมันไม่มีอ่ะมันไม่มีคำจะมาพูดอะไรเหมือนในภาษาละครที่แบบเวลาเราปลอบใจอะไรเงี้ยแต่มันมองแค่แบบ ต้องการอะไรไหมเรารู้สึกแค่นั้นว่าถ้าเพื่อนต้องการเพื่อนหันมาเราพร้อมช่วยอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาไม่ต้อง บอกอะไรเราก็ช่วยเขาไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างสองคนมันมีอะไรที่ยึดมิตรภาพไว้ได้นานขนาดนี้
คือจริงๆแอนงอนแอนตีกันทะเลาะกันมันมีทุกรูปแบบตอนเด็กๆกันนะคะแต่พอโตมามันก็เริ่มเถียงกันน้อยลงแล้วมันก็เหมือนพี่น้องกันน่ะแอนว่าแอนเหมือนพี่น้องกันมากกว่าแล้วก็ มิตรภาพ มันไม่มีอะไรเราต้องไม่คาดหวังอะไรอ่ะ มันต้องไม่คาดหวังอะไรกันเราจะรู้ได้ว่าตัวเราอ่ะเคมีกับใคร เนื่องไหมคะไม่ได้หมายความว่าทุกคนไม่ดีบางทีคนนี้ก็เป็นคนดีแต่ว่าบางทีมันไม่ได้เป็นเพื่อนที่สนิทกันได้เพราะว่าไลฟ์สไตล์มันต่างกันแต่ว่าเราอะดันไลฟ์สไตล์เหมือนกับเขารสนิยม taste อะไรหลายๆอย่างหรือการขาดอะไรบางอย่างในชีวิตเรากับการขาดอะไรบางอย่างในชีวิตเขาเนี่ยมันเติมกันได้มันก็เลยทำให้เป็นเพื่อนกันมาได้ยาวนานถ้าเกิดการทะเลาะหรืออะไรกันน่ะก็แค่ให้อภัย คนเรามันมีวูบวาบเนาะบางทีเราก็ผิดบางทีเขาก็ผิดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราให้อภัยกันเราก็เดินจับมือกันต่อถ้าเรารักกันมากพออะไรเงี้ย
มีอะไรที่ยังเป็นห่วงเขาไหมครับ
ไม่ห่วงแล้วค่ะแอนว่าเขาอ่ะแอนน่าห่วงกว่า <laughs> เขาแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วก็คือเขาก็ยังมีอ้ำดูแลมีแบบครอบครัวที่อบอุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวนัดใหญ่เพราะเป็นคนใต้ก็จะ
ค่ะ
ครอบครัวใหญ่อย่างแอนจะเป็นครอบครัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่กันแบบเล็กๆคนละแบบแต่แอนเชื่อว่าเขาสบายมากค่ะเขาไปได้
พี่แอนถามถึงทริปที่ไปเที่ยว เหมือนเป็นดอยไปอะไรป่ะคะที่ปลอมตัวเป็นน้องยาย่า
อ่าแบบความเป็นยาย่า
อ๋อไม่ได้ปลอมตัวแอนก็เป็นแอนนี่แหละ
เขาทักผิดหรือยังไง
คือแอนไปพม่าค่ะไปดู location ถ่ายทำละครแล้วก็คนพม่าดูละครไทยเยอะมากนะคะแล้วก็พูดไทยได้บ้างด้วยบางคนโดยเฉพาะบางจังหวัดของพม่าที่ติดกับบ้านเราอ่ะใช่ไหมคะแล้วก็วันช่วงนั้นเป็นช่วงลิขิตรัก on air พอดี rerun รอบสองอะไรเงี้ยแอนไปพักที่โรงแรมพม่าก็เห็นอยู่แล้วก็คนพม่าเขาเห็นแอนเขาก็กรี๊ดมากเขาก็วิ่งมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็เลยถามเขาไม่รู้ไหมฉันเป็นใครเขาก็ฮ่าหัวเราะใส่เราก็เลยฉันคือยาย่านะอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋ออุลเซยายาย่าเขาก็โอ้ดีใจมากคือจำได้แต่คงจำสลับอ่ะ
อ่า
<laughs> คงงงๆย่าไม่เจอกันนานไปเยอะเลยอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าก็แซวเขาอะ
อ่า
ค่ะ
ก็สนุกดีไม่มีอะไรว่า
แล้วเฉลยไหมพี่แอนหรือว่าทุกวัน
ไม่เฉลยก็ให้เข้าใจเป็นยาย่าไปอย่างนั้นนะ <laughs> ดีค่ะก็คนพม่าเขาน่ารักเขาจะแบบไม่กระฉุดกระชากอะไรเราเขาก็จะแบบขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาพูดภาษาอังกฤษด้วยอะไรภาษาไทยบ้างอะไรสลับกันไป
ได้ไปบอกน้องยาย่าไหมคะ
ก็แอนว่าถ้าย่าเดินเปิดไอจีแอนผ่านคงเห็นนะแต่ไม่ได้ฟ้องน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็แซวกันเล่นๆสนุกสนุกไปค่ะ
แต่เห็นเขาบอกว่าเหมือนพี่แอนขึ้นชื่อเรื่องการแบบว่าปลอมตัวเหมือนกันชอบไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าเป็นคนอื่น
อ๋อไม่หรอกบางทีก็แกล้งไงหรือบางทีคุณลุงอะเรารู้แหละว่าเขาคุ้นหน้าแต่คนเราเดี๋ยวนั้นน่ะมันนึกไม่ออกว่าชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะอย่างคนขับเรือที่คลองลัดมะยมอย่างเงี้ยเราบอกอ๋อชื่อแอนเขาเอาคุณแอนใช่ไหมใช่แอนซีเรียมไงคะนั่นไงผมก็ว่าแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
อ่า
รับไปอ่ะแต่พอสักพักเขาคิดได้เขากลับเรือมาใหม่แล้วเขาบอกคุณหลอกผมว่าคุณไม่ใช่แอนซีเรียมอะไรเงี้ยเขาก็จะมาตอบกลับอะไรเงี้ยก็หนุกๆไปขำๆชาวบ้านเขาก็น่ารักดีอะไร
อ่า
พี่แอนไม่แบบเอะใจบ้างเหรอเอ้ยฉันอยู่มาตั้งนานทำไมจำหน้าไม่ได้
เงี้ย คือมันคือจริงๆส่วนใหญ่ก็จำได้แหละแต่เราเอาเลือกเฉพาะคนที่ตลกตลกมาเล่าไงมันจะมีอยู่เนี่ย
อ่า
สมมติ 3% ที่จำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเลือกเอา 3% ที่ฮาๆมาเล่าอ่ะ
อืม
ไม่ได้เสียเซลล์อะไรนะแอนว่าฮาดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดี
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งคือพี่แอนโพสต์รูปน้องณเดชน์ยาย่า ลงไอจีแล้วแบบว่าคน แฟนคลับก็แบบว่าฟินใหญ่เลยแต่ว่าอดเห็น
ค่ะก็จริงๆตอนละคร on air ครั้งแรกอ่ะแอนก็ตั้งใจจะเอารูปนี้แหละมาตัดใหม่อะไรเงี้ยเหมือนอยากเห็นแบบชีวิตสามัญชนของเจ้าหญิงอลิสกับผู้พันดวินก็เลยไปขอเขามาอะไรเงี้ยค่ะแล้วขอน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วดันลืม แล้วก็เราก็มานั่งคิดเราเก็บไว้ก็เสียดายรูปมันน่ารักอ่ะก็เลยขออนุญาตน้องณเดชน์ว่าพี่เอาออกได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกเอาเลยครับผมเลือกแล้วอะไรเงี้ยผมเหมือนผมยินดีให้ ที่เขาก็ไม่รู้ใครถ่ายแต่แอนรับมาจากมือณเดชน์อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่รู้น่าจะเป็นน้องถ่ายมั้งอ่ะเพราะรูปมันก็ดูเหมือนแบบรูปส่วนตัวรูปเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยคิดเอาเองนะไม่ได้ถามขยี้ว่าเป็นใครถ่ายอะไรเงี้ย แต่เขาก็น่ารักเขาก็ให้มาแล้วแฟนคลับก็ happy มากก็เป็นการขอบคุณแฟนคลับที่เขาตามดูละครแอนแอนก็ให้รูปณเดชน์ยาย่าไป
ค่ะถามอีกเรื่องพี่แอนบอกพี่นัทหมดห่วงแล้วแล้วพี่แอนนะคะแฟนๆก็ยังลุ้นอยู่ข้ามปีแล้วปีใหม่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออปีนี้ยังไงดีอ่ะ
ยังไงดีคะ
<laughs> นั่นน่ะสิเดี๋ยวดูก่อน
มีลุ้นมีแววอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
<laughs> ก็ไม่รู้เลยอ่ะไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
อืม
ก็คบกันไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนเนาะอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่เหมือนคู่อื่นเขา มันก็ชัดเจนค่ะแค่ว่ามันไม่ได้ยังไม่ได้แต่งงานเท่านั้นเองแต่มันก็ชัดเจนมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเขามีดูหวานขึ้นเวลาไปนู่นไปนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยคะ
อ๋อไม่อะค่ะคือ เหมือนเพื่อนกันไปแล้วอะมันจะดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะ take care อะไรกันในเรื่องของเหมือนความเป็นเพื่อนมากๆอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าจะมาแบบโอ้โห sweet เป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สไตล์แอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขามีความน่ารักชอบแหย่กันแบบว่าแกล้งพี่แอน
เขาก็จะชอบแกล้งแอนแหละแล้วก็ชอบ เขาจะเป็นคนชมไม่เป็นเขาจะชอบติอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็จะบอกว่าเออแบบ พูดสิ่งที่ดีให้แอนได้ยินบ้างได้ไหมว่าแอนมีดีบ้างหรือเปล่าว่าถ้าแอนไม่มีดูฟังแล้วเหมือนแอนไม่ได้มีดีเลยแอนเอไปหาผู้หญิงอื่นไปอะไรเงี้ยเราก็จะแกล้งเขาอะไรเงี้ยถ้างั้นไปเอาคนอื่นเลยไปอะไรเงี้ยแกล้งเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะขำๆเพราะไม่เคยชมว่าสวยไม่เคยชมว่าเก่งไหมอะไรเงี้ยอารมณ์นั้นอะไรเงี้ยไม่งอนนะคะบางทีรำคาญไง
อยากได้ยินแล้ว
เอาไม่ก็ไม่ได้อยากดีหรอกคือเราก็กวนกลับไงบางทีเขาจะชอบติอ่ะนั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีอะไรไม่ดีไปหมดเลยแล้วไม่มีดีสักอย่างแล้วไม่คบฉันทำไมอะไรเงี้ยเราก็จะแซวเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหตายพอดีตอนนั้นหูตึงแล้วไม่ได้ยิน <laughs> เมื่อกว่าจะได้แต่ง <laughs> อารมณ์นั้น
อบของขวัญตอนนี้อยู่ในขั้นไหนแล้วคะพี่
30% แล้วค่ะก็เป็นน้องหมากน้องมิวค่ะก็รอดูนะคะแล้วเป็นละคร มันเหมือนเป็นละคร feel ดีๆสบายๆอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
นิยายเรื่องนี้ดังมากเลย
ใช่แฟนคลับแบบจำทุกตัวอักษรได้แอนกลุ้มใจมากเลยเนี่ยว่าแบบจะทำให้เขามีความสุขกับเราได้แค่ไหนพอเขาจำภาพได้อะเหมือนแอนอ่านเองแอนยังจำทุกลีลาของตัวละครได้เลยพอเราเห็นหมากมิวเล่นเราก็ทำไมไม่ก้าวขาขวาเท้าขวาเหมือนเขาล่ะเราชอบไปติดไง มิวหมากเขาก็ไม่ได้อ่านเหมือนเราอ่ะเขาก็จะไม่เห็นภาพเหมือนเราเหมือนกันคนอ่านนิยายพออ่านแบบ จัดๆมากก็จะแบบคิดภาพไว้ในใจแล้วพอถ้าเราทำออกมาไม่ได้องศาอย่างที่เขาคาดหวังอ่ะก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณนะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเนาะ